อะไรนะได้ข่าวว่าตัวอย่างพี่นาค 4มาแล้วใช่ไหมตัวอย่างเต็มนะฮะมาดูกันหน่อยว่าตัวอย่างเต็มจะเป็นยังไงตอน teaser นี่เรียกได้ว่าสั้นเนาะ มาแล้วจริงๆว่ะ พี่นาค 4เดี๋ยว reaction สักหน่อย ฮ่าจัดไปโอ้ตัวอย่างเต็ม2 นาทีครึ่ง ดูกันดูกันดูกัน 1 2 3ไป วิธีทำหน้ากากผีตาโขน
ถ้ากูทำให้มึงกราบกูเพราะศรัทธาไม่ได้กูก็จะทำให้มึงกราบกูเพราะความกลัว
โอ้ยังดู
โทรกลับมาที่นี่ทำไมอะครับ
ออมมาให้มาทำธุระที่โบสถ์เก่านะครับ ช่างซ่อมโบสถ์ไปไหนหมดแล้วครับ
ทิ้งงานกันไปหมดแล้วโยม ซ่อมโบสถ์ไม่ได้ยากมันยากตรงที่มันเข้าไปซ่อมไม่ได้
เปิดหน้าแรกกับความสยองครั้งใหม่ เอา หน้ากากครอบหน้ากลายเป็นเดอะแมส
หน้ากากพวกนี้เป็นหน้ากากที่ใช้ในงานบุญแห่ผี มันเป็นความเชื่อของหมู่บ้านเราค่ะ
ติน ที่เขาชอบใส่หน้ากาก
คนนั้นแหละค่ะคุณโท
เกิดมาอัปลักษณ์ประกับเด็กหน้าผี นี่แน่ไอ้หน้าผี
อุ้ย
เพื่อนคุณโทเป็นผีพี่นาคเหรอ
คุณโด
ทุกครั้งที่เราปราบผีพี่นาคได้นะ ก็เพราะเราช่วยให้เขาหลุดพ้นจากข้อยึดติด
ถ้าจะช่วยไม่ช่วยตอนเขาอยู่ล่ะคะมาช่วยตอนเขาตายเป็นผีเนี่ยมันได้อะไรขึ้นมา
มึงทิ้งกู
เฮ้ยหลอกหน้าเลยมึงทิ้งกู
มึงก็เปิดอีฟอส
มึงนี่แหละ
มึงสิต้องเปิดมึงเกิดวันเสาร์อะ
มึงก็เลือดกรุ๊ปบีเหมือนกันแหละ
แต่กูอ่านมาแล้วคนวันเสาร์ต้องเปิด
กูไม่เชื่อ
เอางี้ไหมมึงเปิดปุ๊บฟาดปั๊บวิ่ง ปลอดภัย
เปิด
<laughs> ดูทรงก็จะมาแนวแบบ ตลกแล้วก็น่ากลัวเหมือนเดิมแต่ตลกไหมต้องรอดูในหนังอะนะ
Work จริง
อ่ะก็จบไปสำหรับ reaction พี่นาค 4นะครับ ก็เอาความรู้สึกของผมนะผมว่าเนี่ย เหมือนมันจะมีจำนวนภาคเยอะขึ้นแล้วมันก็อาจจะดู drop ๆลงนะ ตัวอย่างนี้ดูแล้วรู้สึกว่าไม่รู้เลยว่าจะน่ากลัวหรือเปล่าเนี่ย แต่ความสนุกเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าจะสนุกไหมเนี่ยมันเดายากจริงกว่าภาคเนี้ยอย่าง1 2 3ยังดูหน้าหนังเนี่ย ตัวเรื่องตัวอะไรอย่างเงี้ยตัวผีตัวอะไรอย่างเงี้ย มันดูน่ากลัวเนาะแต่นี้มาแบบแนวแบบผีตาโขนเลยแล้วแบบเรื่องราวเนี่ยมันจะไปต่อได้ยังไงเนี่ย น่าเป็นห่วง แต่เห็นแน่ๆละในตัวอย่างนี้น่าจะเน้นไปทาง เรื่องราวของโทมินจุนอีกแล้วแบบเต็มๆกลับมาที่บ้านเกิดแล้วเหมือนจะเป็น ผีเนี่ยเหมือนจะเป็นเพื่อนของโทมินจุนในวัยเด็กชื่อโดด้วย ในโดนะฮะมีปูมปมอะไรเดี๋ยวก็คงเจอกันในหนังนั่นแหละครับ จะเป็นไอ้หน้าหล่อหรือเปล่านะที่โผล่มาในภาค3ที่เป็นพญานาคก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะมีเรื่องย่อด้วยนะอ่านไหม เรื่องย่อแบบไม่ใช่ teaser การกลับมาตามสัญญาของภาพยนตร์ฮาสยองขวัญใจมหาชนหลังจากผ่านพ้นศึกล้างคำสาปแห่งปฐมบทพี่นาคโทมินจุนเซเลบลูกครึ่งไทยมีโอกาสกลับมาได้มันเป็นเรื่องย่อที่เหมือนใน teaser นี่หว่า ไม่ได้มีอะไรมากมายใหม่ๆนะ ไม่ต้องอ่านแล้วล่ะงั้นน่ะ แต่ผีตนนี้คือใครบาปและกรรมหนักแค่ไหนถึงอยากตายตกไปตามกันนี่แหละคือคำโปรยที่อยู่ในตัวอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวยังไงก็รอดูแล้วกันถ้าตัวอย่างนี้ผมเฉยๆเลยอะ ถ้าเอาตัวอย่างนะ ปกติแล้วดูตัวอย่างพี่นาคเนี่ยมันจะมีความรู้สึกว่า สยองแบบน่ากลัวแบบ ตื่นเต้นกับผีตัวใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย แต่รู้สึกว่าตัวนี้มันยังไงไม่รู้แต่ผมว่ามันน่าจะน่ากลัวตอนไหนรู้ไหมน่าจะน่ากลัวตอนถอดหน้ากากออกมาแล้วเห็นความน่าสยองสยะนี่แหละ เหมือนแบบในตัวอย่างมันยังไม่เผยเท่าไหร่ด้วยผมว่าน่าจะเก็บไว้ในหนังจริงอันนี้น่าจะสยองอยู่แต่ความตลกอ่ะน่าเป็นห่วงมากเลยว่ามุกมันจะฮาไหมเพราะภาคที่แล้วนี่หลายๆคนไม่ค่อยชอบกันเยอะมาก นะรอดูแล้วกันนะครับถ้าให้คะแนนผมให้สัก ผม2แล้วกันเต็ม5ผมรู้สึกว่า ภาคนี้ก็น่าจะจบลงสวยนะแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าภาคนี้ถ้าทำเงินอีกก็ภาคก็อาจจะมีได้นะครับค่อยว่ากันนะ ไปก่อนแล้วกันนะครับฝากกดไลค์ติดตามช่องนี้ด้วยแล้วกันนะครับผม reaction อยู่ช่องนี้แล้วนะ อคติหนังนะครับผมเจอกันนะครับ